สวัสดีครับ ครับมื้อนี้บ่าวราญก็บ่ได้เข้าโคกเข้าป่าเด้อครับมื้อนี้ บ่าวราญกับสาวนงก็มาพี่ครับ มาสุรินทร์ครับมื้อนี้ มาบ้านสาวเจยบ่าววิทย์ครับ ครับมื้อนี้ อาใหญ่มาหาอาใหญ่มาร่วมโตกันครับมื้อนี้ เพราะว่า FC อาใหญ่เพิ่นส่งเงินมาให้ให้มากินเลี้ยงกันเนาะ ครับมื้อนี้ก็เดินทางมาฮอดแล้วครับ ครับเดี๋ยวบ่าวราญจะพากลับไป ในพุ่นหน้าบ้านสาวเจยครับบ้านสวนเพิ่น สาวเจยกับบ่าววิทย์ครับ เฮ้ยกำลังเตรียมทำอาหารเลยครับ
นี่ค่ะเจ้าก็มานางก็
แม่ครัว
บ่ไปไสได
พี่ครับกำลัง นี่ครับมานี่บ่าววิทย์นี่ครับอาใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
นี่คณิกาครับ บ่าววิทย์
โอ้มือยังค่ะอยู่
ครับนี่ครับสาวเจยครับ นาพาเลาะครับ คุณ มนต์เสน่ห์มนต์เสน่ห์
ครับบ่าวราญนอน
ครับคุณมนต์เสน่ห์กำลังหั่นผัก
สวนนี่พี่น้องบ่แม่นบ่ได้นอนนา
นอนสวน
สวน
บรรยากาศบ้านเพิ่นดีแห้งจ้ะ
พุ่นอาใหญ่พุ่นเสือใหญ่เฮาเห็นหยังน้ออยู่ทางขวบพุ่น
ขอบคุณขอบคุณ
ครับ
ใจดีเด้อ
แม่นครับ
น้ำลำไยมื้อนี้
ครับ
น้ำเก๊กฮวยว่ะเก๊กฮวยน้ำลำไย
โอ้ เมนู
น้ำลำไยเย็นๆหน่อย
ลำไยเย็น
มื้อนี้ สาวนงกำลัง เฮ็ดหยังสาวนง
เอาน้องตำน้ำพริกจ้า
ตำแหลกย้อนบ่แล้วมื้อนี้
เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวมาลาจะประสานต่อ
มืดเดี๋ยวนี้ล่ะ
กำลัง
ลุงรปภเราจัดการอยู่ตอนนี้พี่น้อง
มิวสิก สวัสดีครับ
ครับก่อน
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ นี่พ่อครัวเฮากำลังย่างครับ ปลาหมึกอาหารทะเลมีกุ้งมีปลาหมึกครับ ย่างใส่หมูครับ นี่ครับ
อยู่บ่ได้พาของปลาของมาลาน
มื้อนี้บ่ได้พามากินครับมื้อนี้
ใส่ถุงผ้าไว้
อาหารเฮาครับพี่เนื้อสดๆ
ชิมเลย
โอ้ยคุณ น้ำจิ้ม
ครับผมเครื่องตัวนี้เครื่องในล้วนๆเด้อครับ
ล้วนๆครับคุณนะ
นี่ครับ
โอ้ย
ให้อายใหญ่ซิมเบิ่งครับผม
ซิมเบิ่ง
ซิมพวงนม
เครื่องนม
พวงนม ซิมเบิ่งอ่ะ
ผู้สาวลูก
แม่สาว แม่สาว
แม่สาวแม่ห่าง
มึงไงล่ะไปมันหูมองคนบ่หูมองมันก็สิได้
ตัวนี้เสือครับเสือ
เสือก็มีด้วยครับมื้อนี้โอ้เสือออกจากป่าบ่มื้อนี้
เพราะครัวเฮานี่ส่งตรงมาจากอำเภอคนเองเลยบ่ล่ะ
จองสร้างจองโดนแห้งเด้อครับพ่อครัวนี่จังเลยมาหอด
มา
จ้องโตอีนี่จ้อง
มาในก้อนหมูเลยครับผม
มาหอดในก้อนหมูครับ
บ่ได้มาเด้อครับลูกนอนโรงพยาบาลครับผม
ลูก
พอดีหมอนัดครับผมมาเบิ่งกระดูกแขน
ครับ
ขอโทษขออภัยครับผม
ครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
มาคนเดียวก็ซ้ำมาสองคนเลย
แมนโอ้ยคุณนะ
ตอนในเสียบ
เสียดายตรงเพื่อน
เอาพันตับเบิ่งอ่ะพันตับเบิ่ง
แมน
คือยังบ่เคยอะบ่ฮะ
ลองเบิ่งลองเบิ่งให้
เคยว่า
พัน
เอาตัวนี้บ่พัน
แมนครับเอาลองเบิ่งให้พันตับจักบาทเบิ่ง
จังซี่นะ
แมนยั่วๆจักบาทเบิ่ง
เอาพักให้ไอ้ เตรียมพัก
ยังแต่บ่มีไปหยัดแล้วหลาย นี่ เขาเอาเทศจังสี่ไม่อายเนี่ย
ยายก็เลย
จังซี่ก็ได้หรอ
เอาเอาโอ้ยคุณนะโอ้ยน้ำลายไหลแล้วบัด
ได้ใหญ่
ผู้เสือ
ผู้เสือผักก็มีครับ
มักย่อง
ครับเอา
รอเขาก็มาแล้วเด้อจ้ะอาตุ่มมาโฮมอันนี้ยายอาจก็มาเลย เฮ้ยมื้อนี้ แล้วจีนลงเนาะ แล้วมาฝนสาวเดือนเด้อจ้ะ
เอาสาม
อีหยังสามไอ้น้องนี่คือยุ่งยังยุ่งยังยุ่งยังอยู่บ่ถาบ้านถาเมืองก็เลย
เดี๋ยวบ่เศร้าเลย
เนาะ
เป็นหมู่เลย
บาวีสีดีโพดเนาะมาล้านมาล้านนี่สีดี
บ่แต่ว่าผมเสียงตอนแสบไปแล้วครับ
บ่ ไปกินสองคนเนาะเนาะ
แม่น
ถ้าง่วงเขาสวนแล้วมันบอกง่ายเลย
โอ้ย โอ้ไอ้จกหยังไอ้จกไอ้ใจเย็นน้องเบาหยอกกันชื่อบอก น้องว่าจกเอ้ยตกใจเบิดเบาหยอกทำหนึ่งก็สิจก
ได้ค่าน้ำแข็งเขา
บ่ได้ขึ้น
อันนี้น้ำจิ้มซาหนงตามเรียบร้อยแล้วจ้ะ พูนเอื่อยเฮา คงงมซ่าๆอยู่เพราะในแล้วอยู่จ้ะ
สวัสดีจ้า
เฮาเก็บ
กุ้งสิเฮ็ดไอ้หยังของ
กุ้งเส้นน้ำปลา เดี๋ยวจะมาเบิ่งเอื่อยเฮาเฮ็ดเด้อจ้ะ
ผู้หนึงล่ะเดน้ำอยู่
ได้แล้ว ตายเต็มแล้ว
เออได้แล้วก็เอามาโลด
เอาจะได้มันหล่น
แบ่งกันอีก
มาโลดมาโลด
มาโลดมาแล้วก็เอา
ไม่ลง
เอาใส่เอาค่าถุง
เออวันนั้นค่าของ ว่าสิเอาไปเซนอ่ะ
อุ้ยเก่งคือตาโดยเลยเนาะ
สั่งมาหลายนี่พอแล้วกินเซนอ่ะบาปเลยนี่
เดี๋ยวมาที่หลังค่ะ อาบน้
มื้อนี้ก็อยู่เฮือนเลย อยู่เฮือนก่อน
โคตรกับบ่มีคนเบิ่ง
กินก่อน
กินก่อน
ค่อยออก
หาอยู่บ้านจำปานั่นล่ะ โดใหญ่
เจอนี่
ไม่ต้องใส่เยอะหรอกเนาะ
พอแล้ว
เออ
ถ้าบนทะเลคือกัน ยานมันมีอยู่เพราะว่าเขาอันนี้ให้
ยับพอมา
เขากินหลายๆเนี่ยแปลงผักเขาอยู่กลางเลยเนาะ
อ๋อแหละแข็ง
สุดยอดเลย
กินหลายแท้มาแม่เอื้อย
ก็บ่เห็นไม้ตะเกียบพิเศษ
เนาะ
ข้าวปลาเงาๆนี่ไง
เออเนาะ
เขาบ่
แหลมมาอยู่ดี
ยั่งนะเรายั่งมาแล้วเอาเขาเอาหัวเขาก่อนตาเพ่ง
เอาหัวเขาแพงเลย
เลย
ถ้าอยู่บนก็กินเขา
กินเขาแล้วอยากเนี่ย ยางแล้วได้
เป็นมากกว่าหมูเนาะ
อยู่บน
ยับเอี้ยงเอี้ยงมันเดี๋ยวอายแล้วบังกรอบ
อุ่นทองไว้ก่อนท้องทองไว้ก่อน
เอื่อยมานั่งเอื่อยมานั่ง
ลองจานลอง
ว่าเป็นหยัง ว่าเอาตรง
ลองจานลอก ลอง
หลังหายกันเลยเวลาข้างหลังจะเข้า
ใช้เกี่ยวกับนี่
จะได้ สิบ่บังบ่
มันต้องขุดหน่อย
แม่น
ใช้อะไรครับเห็นต้นครับ
ข้างเขาครับเอียงเอียง
เออแม่น
เอียงเอียงเขาอ่ะเพื่อนเล่นไฮโล
คือแข่งให้โลก
ไฮโล
เสียบบ่แบบ
หลายฮะ
จากเยอรมันด้วยครับผมที่ สนับสนุนงบประมาณในการจัดการเลี้ยงมื้อนี้เนาะ
ขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ เออค่ะลำลำรวย
จริงๆจุดประสงค์เพิ่นนี่ว่าครบรอบอย่างแต่งงานเพิ่นแม่นบ่
จ้าผู้เราแต่งงาน
แต่ว่าผ่านมาเป็นเดือนสองเดือนแล้ว
บ่แม่นสามหรอกยาย
3 เดือนแล้ว
เฮาบ่ว่างเนาะค่ะก็เลยมื้อนี้ก็เลยว่าง
ก็เลยว่าง
หาเวลาแมทย้อนหลังบ้านหลัง
ย้อนหลังนะครับ
ค่าเกี่ยวเขาค่ะนี่อยู่ก็เลย ช่วงนี้ก็ว่างแล้วไป เลยได้นัดกันจะมากิน เพิ่นก็หายมาหลายอยู่เนาะค่ะ
ให้มาหลายเติบครับผม ก็ FC ให้เงินมาหลายเติบ
แต่ก็ให้เอื้อยเพิ่นลำๆรวยๆเนาะค่ะ
ครับ
ได้
เอื้อยชื่อหยัง
เพิ่นแข็งแรง
คุณพี่ชื่ออะไรเรา คุยกันทุกวันแต่เราไม่รู้ชื่อพี่กันเลย
เราก็เพิ่นตลอดแต่ก็เอิ้นแต่เพิ่นพี่พี่เนาะ
เนี่ยคือปฏิก็เราเป็นชื่ออย่างเนาะบัดนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยบอก
พี่ต่อม
พี่ต่อม เดี๋ยวคนจัดงบมาเอกก่อนเขายังบอกชื่อเนาะ
จะแม่นพี่ต่อม
จ้ะ
อยู่เยอรมัน
อยู่เยอรมันเยอรมนี
ขอให้เพิ่นลำๆรวยๆเนาะสุขภาพแข็งแรง
ครับผม อาหารที่เขาจัดมามื้อนี้พี่น้องส่วนมากก็คือบ่เป็นมังสวิรัติเด้อครับมื้อนี้ ส่วนมากมีแต่โปรตีน
ล้วน
มื้อนี้เพิ่มพลังแน่
เนี่ยเพิ่มพลัง หมดเสน่ห์ที่กินแต่เห็ดกอเดียง
หวานหวานครับหวาน
หวานวะ
มื้อนี้ใช้เดียว
อยู่เหนือ
อยู่เหนือพุ่น
เนี่ยนอนเฝ้าลูกเด้อครับอยู่โรงพยาบาล
ขอบคุณสาวเดือนมา เฮ็ดธุระอยู่
บางคนเช้าเดือนก็ เฮ็ดธุระอยู่ กำลังสิเดินทางมาเพิ่นนะ
กำลังยกเครื่องรถใส่รถอยู่กำลัง จะพอหอดง่ายดอก มาได้ครับผมกินแซ่บๆด้วยกันครับผม FC ทุกๆคนเนาะสิบคลิปอยู่
กินข้าวนำกันเด้อครับผม
เตรียมเอง
พร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคนนะครับผม
เอาอย่างบ่ปลูก
อย่างอยู่ครับเดี๋ยวใจเย็น
เอออย่างไปเลย
ของกินหลายได้ครับ
ยังไม่เรื่อยๆเด้อครับเนื้อก็ยังหลายอยู่ครับผม
กินไปเรื่อยๆบ่ต้องเฝ้าเด้อ
รออีกทีมหนึ่งอยู่พี่น้องรอพี่ผลกับสาวเดือนอยู่ครับ
ผักเสะเดยผักกระเด้า
สาวนี่กับกำลังเหมือนจองตั๋วอยู่
เครื่องบินบอก
สาวนี่ก็เบารถ
มันจ้องตัว
แมน
เนี่ยเดี๋ยวก็เทเลย
มื้อนั้นมันก็บ่กินข้าวเบิดมื้อเป็นมื้อสองมื้อมื้อได้ป่ะ เนื้อสิลงรถเกี่ยวเพื่อมื้อนี่มัน
ยับไปนั่ง
ตัวอาผู้นั้นผู้นี้แหมมันบ่กินหอกเก่า
นางเลยมาได้งานแล้ว อย่าเล่นเขาเด้อ
บ่ได้แค่ได้กิน
เขาเทเบียร์กัน
เอื้อยดิเอื้อย
เอาหน่วยแก้วนี่ตัวยักออกมาฟังทีไหมเกิดนั่นมาไกลๆนะ
ยังน่า
เอาแก้วมากินน้ำแดง
ไหน
นี่แก้วใบไม้อยู่นี่ เป็นแก้วเลยอันนั้นคาติ
และ
โอ้มันถือกินมันหาเลยกะ แข่งแต่ถือกิน
เดี๋ยวมากินน้ำกันหลุด
มาเที่ยวอย่าง
บางคนก็บนบ่ได้เฮ็ดหน้าว่ากินแตะเขา
อยู่แห่งอ่ะเดินทางไกลน้องไกล น้องเดินทางไกลแห่งเลย
กัดบอก
มาได้หาถุ่มบ่หม่น เดินทางไปหาถุ่มบนนครเนาะไกล
ไปก็มู
เขาแห่งเขาไปได้กินปากเนี่ย
อันนี้น่ามาก่อนหมูพี่แตนโทรไปอย่างอ๋อเขาก็จะตื่นเนี่ย
มาแล้วมาเปิดประตูให้เอง
ไม่อย่างพี่แตน
เอาอยู่ไกลกว่า
บนมา
น้อง
บนจะเนมาหาก่อนหมูแล้ว
ไกลกว่าอยู่
ใช่ตัวเอง
แต่ว่าพอดีเอาลูกมาโรงพยาบาล หมอบอกให้เมื่อบัด หมอจะเอ็กซเรย์ต่อนะ
นี่เอาดันเนี่ยนะ หงเหิน
เงิน
ห่วยก็ห่วย
ความกันข้างนี้
ของเงิน
หอดขาหอนอันนี้บ่
กินหมูแล้วกินกับอีหยังวะ กินหมูต้องกินก็สมบูรณ์เนาะ
กินก็ใส่กรอก
อ้อยเสื่อมกันยัง
ใส่กรอก
ที่นี่บ่ได้เฮ็ดตัวให้น้องเฮ็ด
นี่เด้
ที่วันหนึงว่าแต่มันสิเลี้ยงก็เลยให้เขาเฮ็ดหน้า ที่เขาเฮ็ดหน้า เขาวานเขาเนี่ย80ก็ปุ๋ยเขาแล้วแบ่งให้กิน20ปุ๋ย
เขาปลูกอ้อย
ที่นี่เลยน้องเขาขอเฮ็ด
เนี่ยเลยโอ้ยช่วย
พอดี
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังนั่นแหละเอ้ยถูกต้องแล้ว
โอ้ยเจ็บ
บ่เป็นหยัง
ของแสบ
แซ่เบียร์
ให้เกี่ยวตัวนี้
นางดี
นี่นั่นแหละนั่นแหละเหตุผลมันแก้วย่างตั้งในศาสตร์
แม่น
เป็นจังซั่นแหละ
ความ
มันเบาเลย
เออก็เลยถอยไว้ข้างหลังบ่คือแก้วตัวนี้มันแคบ
ถุงเลย
คนมันเกี่ยวปลาไม่กลัวที่ไปซื้อบัตรล้างบ่อเอาก้นกวางๆปากแคบๆไหม
เอาเขาบ่
โอ้ยลาไปนั่งทางหุ่นไปลูกไป
เอาเขา
พี่ร้านบ่กินเขา
กินอยู่
เดี๋ยวเราเน้นน้ำ
กินอยู่กินอยู่
มื้อนี้ไปนอนหน้าได้นอนสวน
มันไงหนึ่งวันนะถามเนาะอยู่โรงเรียนเนาะเขาก็นอนไหนวะตะกี้นอนอยู่เดี๋ยวนี้นอนไปตัวตีบจากเลยวะจ้ะเขาก็ขอตัวกินเขาวกันเนาะบัดนี้เนาะเพราะว่าขันสิทายไปกับสิย่าโพดนะจ้ะก็จะพอกันคลิปใหม่เด้อจ้ะคลิปนี้คลิปตุ้มโฮมอยู่บ้านสาวเจอเนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อจ้ะที่โอนเงินมาให้เฮาได้อยู่ได้กินเนาะ
กำนันพร้อม
<laughs> ผ่านจากช่องทางพี่ใหญ่ของเฮาเด้อจ้ะขอบคุณมาก ๆ จ้าคลิปนี้มาลังสนองกับเอื้อยๆน้องๆพี่ๆผ่านไว้ลาไปก่อนเด้อจ้ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ